สวัสดีครับ ต่อไปนี้นะฮะ ด้วยสถานการณ์และ วิกฤตทาง โรคระบาดนะครับ ก็คงจะทำให้การไปเรียนในคอร์สต่างๆเนี่ยคงเป็นเรื่องยากขึ้นนะครับ เพราะว่า คลัสเตอร์หรือ การรวมกลุ่มเนี่ย นะก็ มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ ติดเชื้อได้ง่ายนะเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า เราไม่อยากให้ความรู้เรา ขาดหายไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกในการที่ เข้ามาเก็บเกี่ยวความรู้นะครับ ก็คงเป็นเรื่องของการเรียนผ่านออนไลน์นะซึ่งผมก็ได้ทำสื่อ มานานแล้วนะแต่วันนี้ ก็จะมีเพิ่มนะครับ เพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะลองเข้ามาดูซึ่งก็จะมีประโยชน์มากสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ๆนะฮะหรือเครื่องที่เป็น บอร์ด 2 ชั้นนะครับ สำหรับสมาชิก One Click นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาโหลด สื่อตัวใหม่ล่าสุดได้เลย นะครับ โดยการเข้าไปคลิกที่ iPhone นะฮะอันนี้จะเป็น iPhone 11 Pro นะครับ ไปที่ 11 Pro Max นะฮะ 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max นะครับ แล้วก็ ไปที่ภาค Baseband ทานโทษไปที่ภาคแอปพลิเคชันนะฮะ แล้วก็ ไปที่หัวข้อไฟ PPV DD Main นะฮะ พอเปิดมาก็จะปรากฏภาพจุดวัดไฟต่างๆนะฮะ ให้มองที่ปุ่ม Extra นะครับ ก็สามารถ นำเมาส์มาคลิกดาวน์โหลดตรงจุดนี้นะฮะ ก็คลิกดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ นะฮะเปิดด้วยโปรแกรม Flash Player นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู โปรแกรมนี้กันนะครับ เมื่อโหลดมาแล้ว นะฮะ จะมีประโยชน์และนำไปใช้งานยังไงนะครับ นะอันนี้ก็ต้องขออธิบายตรงนี้เลยนะครับว่าอันนี้จะเป็นสื่อเดียวนะครับที่น่าจะ มีอยู่ ใน การทำสื่อ นะฮะที่ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็สะดวกในการเข้ามาเรียนรู้กันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูสื่อตัวนี้กัน นะครับ พอโหลดมาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นสื่อที่เรียกว่า เมาส์ชี้มีคำอธิบายนะครับ อันนี้ก็ สำหรับผู้ที่โหลดมาใช้งานนะฮะ มี หัวข้ออะไรบ้าง มีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะตรงอุปกรณ์นะอันนี้ขอยกตัวอย่าง iPhone 11 แล้วก็ 11 Pro Max นะครับ ซึ่ง iPhone 11 กับ 11 Pro Max เนี่ยโครงสร้าง 98% เหมือนกันนะฮะจะเหลือแต่ในส่วนของ ความกว้างของจอนะครับ ลองนำเมาส์มาชี้ก่อนนะฮะคืออุปกรณ์ทุกตัวสามารถนำเมาส์มาชี้แล้ว มีคำอธิบายนะฮะมีคำอธิบาย ทุกๆตัวนะฮะเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทย ซึ่งจริงๆผมไม่ได้ทำเป็นภาษาไทยอย่างเดียวนะฮะทำเป็นภาษาหลายๆภาษานะครับตอนนี้ก็ ให้กับ กลุ่มที่เขา นำไปสอนนะฮะก็ มาให้ผมทำเป็นภาษาต่างๆนะฮะเริ่มมีหลายๆประเทศที่ ใช้ภาษาเป็นของตัวเองนะฮะก็ เราก็จะทำเป็นภาษาแต่ละภาษาให้ นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะครับซึ่งเดี๋ยวไฮไลท์มันมากกว่าที่เห็นนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆนะฮะอุปกรณ์ทุกตัวนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่าง iPhone 11 Pro นะ 11 Pro Max นะอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยจะมีคำอธิบายหมดนะฮะ หลายๆคนก็คงเคยเห็นอยู่นะครับหรือหลายๆคนก็ใช้อยู่ นะคือ ในอุปกรณ์แต่ละตัวที่เรานำเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวทานโทษจะมีหน้าที่บอกหน้าที่นะฮะว่าอุปกรณ์แต่ละตัวทำหน้าที่อะไรนะครับกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มเดียวกัน นะก็ นำเมาส์มาชี้ก็จะมีแถบสีที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอาจจะอยู่ในตรงบริเวณนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะอันนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ นะ หรือ หน้าที่ต่างๆนะฮะอย่างนี้รายละเอียดเกี่ยวกับ ความสามารถของ CPU นะครับ แล้วก็ ในจุดที่มันมีโครงสร้างที่ทำงานสัมพันธ์กันนะฮะผมก็จะ นำแถบ เวลาเราเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะมีแถบที่เห็นอย่างเนี้ยมีอุปกรณ์2ตัวอยู่ในกลุ่มนะหรืออย่างนี้ก็เห็นอุปกรณ์2ตัวอยู่ในกลุ่ม นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยเลยนะครับขา connector นะฮะขา connector ต่างๆเนี่ย นะเราไม่ต้องไปจำอะไรมากนะครับ นะเพราะว่า ผมได้ทำรายละเอียดแล้วก็สีของแถบสีแดงนี่จะเป็นสีของไฟนะครับซึ่ง connector แต่ละ connector เนี่ยจะต้องมีไฟเข้าไปเลี้ยงนะฮะเพราะต้องมีการประกบ connector ไปยังอุปกรณ์ปลายทางนะครับอย่างอาทิกล้องนะ หรือ อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ อันไหนที่ไม่มีไฟเลี้ยงก็จะไม่มีสีแดง นะฮะ หรืออุปกรณ์ที่ไม่มีแถบสีแดงนะครับก็ ผมก็จะอธิบายว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เป็น passive ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ ไม่มี ไฟเข้าไปนะจะมีแค่แถบสัญญาจะมีแค่สัญญาณอย่างเดียว นะดังนั้นเราสามารถเช็คได้ไม่ยากนะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Active Active คือมีแถบสีแดงตัวหนังสือสีแดงนะครับ ส่วน Passive คืออุปกรณ์ที่ไม่มี ตัวหนังสือสีแดงนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นรายละเอียดที่ ปลีกย่อยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดังนั้น อันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากจะเก็บความรู้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันนะครับที่เพิ่มเติมนะฮะ ตรงขาที่เป็น interposer อันนี้สำคัญมากนะครับ ขาที่เป็น interposer คือขาอะไรนะคือขาตรงบริเวณ แถบเหล่านี้นะครับเนี่ยข้างบนผมจะเขียนว่าเมาส์ชี้และคลิกที่ขา interposer จะลิงก์ไป one click นะ นั่นหมายความว่า ถ้าเรานำเมาส์มาชี้ที่ขาเหล่านี้นะครับเนี่ย นำเมาส์มาชี้เฉยๆนะครับ ยังไม่คลิกก็จะมีคำอธิบายบอกนะเป็น บอกขาต่างๆนะอย่างถ้ามีตัวเลข 50 นำหน้า ตัวเลขแรกก่อนนะครับ ตัวเลขแรกคือ 346 3 343 346 เนี่ยคือตำแหน่งของ interposer pin นะครับ ซึ่งจะเป็นลำดับ ที่ ตรงกับวงจรนะฮะ ส่วนข้างหลังนะครับอย่างเช่นถ้ามีคำว่า 50 เนี่ยอันนี้มีความสำคัญยังไง 50 เนี่ยคือ เป็นเส้นทางของ ความถี่นะฮะเป็นเส้นทางของความถี่หรือ สัญญาณที่ เป็นความถี่นะครับที่ผ่านอาจจะเป็นความถี่ที่ ก่อนจะมา demod หรือมาถอดสัญญาณให้เป็นสัญญาณ IQ หรือ มีการส่งสัญญาณออกไปหลังจาก ถอดรหัสเป็น แปลงรหัสเป็นสัญญาณ IQ แล้วนะฮะซึ่งถ้าเป็นเลข 50 เนี่ย เครื่องมือที่จะไปวัดเนี่ยจะต้องเป็น Spectrum Analyzer เท่านั้นนะครับ ก็จะมี รายละเอียดบอกถ้าไม่มีเลขส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะฮะถ้าไม่มี3ตัว 2 ตัวแรกนะครับ อันนั้นคือเลขของ interposer นะฮะอย่างเงี้ยเรานำเมาส์ไปชี้แล้วมี 4 จุดนะครับ 4 จุดนี้ก็คือ เลขที่เป็น311 321 323 325 เนี่ยนะครับ ใน 4 จุดนี้ก็จะเป็น ชื่อถ้าอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถใช้เครื่องมือ อะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นมัลติมิเตอร์หรือออสซิลโลสโคปหรือ SMB SMBC ได้ทั้งนั้นนะครับ จุดไหนที่เป็น ตัวเลขแล้วมีสีแดง อันนั้นคือเส้นทางของไฟนะครับ ถ้าเป็นสีแดงย้ำนะฮะ เป็นชื่อของไฟ นะครับ ทีนี้จุดบางจุดเนี่ย ถ้าเรานำเมาส์ไปชี้แล้วนะ ปรากฏว่าไม่มี ตัวหนังสือขึ้นอย่างนี้ นะไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีแต่บางทีตัวหนังสืออยู่ข้างล่างนะทีนี้ลองดูนะครับ เราเห็นเลขเราเห็นจุดตรงนี้ 5 จุดเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกค้างไว้ 1 ครั้งนะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ เราก็สามารถสกรอลเมาส์หรือเลื่อนเมาส์ลงมา เราก็จะเห็น 5 จุดตรงนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามและมีตัวหนังสือกำกับไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของ เกี่ยวกับระบบเสียงนะฮะเพราะมีคำว่า I2S อยู่ มีคำว่า Speaker Amp อยู่นะฮะ อันนี้ตอนนี้นะครับ ผม นำเมาส์มาชี้ให้ดูกันก่อนนะฮะ ซึ่งเรายังไม่คลิกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีไฮไลท์มากกว่านี้นะฮะ อันไหนก็แล้วแต่นะครับจำไว้ง่ายๆ ถ้าเป็นจุดที่เป็นเมาส์ชี้เนี่ย แสดงว่ามันทานโทษ จุดที่เป็น interposer แล้วเป็นจุดสีแดงนี้ แสดงว่ามีการเชื่อมต่อไปอุปกรณ์ ไปจุดเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่างนี้นะฮะจะเห็นว่ามีอีกฝั่งหนึ่งเราเนื่องจากว่าแผงวงจรผมทำไว้นี่มันมีขนาดใหญ่นะครับ ในภาพจะมีขนาดใหญ่ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเลื่อนเมาส์ขึ้นลงนะเราสามารถกดค้าง จุดไหนก็ได้นะครับ อย่างเนี้ยนะจุดนี้แสดงว่ามี 2 จุด นะเราก็กดค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ นะเลื่อนลงไป แต่จริงๆแล้วเราสามารถกดค้างไว้ได้หลายหลายหลายจุดนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับสมมติเรากดค้างตรงนี้ไป นะ ตรงนี้เราก็กดค้างได้อีกนะครับ ตรงนี้เราก็กดเมาส์ค้างได้อีกนะ ตรงนี้เราก็กดเมาส์ค้างไม่ได้ ตรงนี้ก็กดค้างได้อีกนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่สะดวกในเพราะว่าตัวภาพอาจทานโทษ ข้อมูลอาจจะซ้อนกันนะครับ อาจจะซ้อนกันก็ เราก็ดูทีละจุดก็ได้นะครับทีนี้ นะฮะ ประโยชน์ของการนำเมาส์ไปชี้ตรงขา interposer เนี่ยฮะเดี๋ยวเห็นภาพชัดๆนิดหนึ่งนะครับผมจะใช้กล้องขยายนิดหนึ่ง เรา อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถนำเมาส์ไปชี้ตรงขาต่างๆได้นะฮะหรือกดค้างแล้ว นะเราจุดไหนที่มี2คือทุกจุดเนี่ยนะครับ interposer เนี่ยมันจะเชื่อมต่อไปอีกฝั่งของ บอร์ดอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นทุกๆจุดสามารถที่จะ มองเห็นนะฮะจุดที่เป็นคู่กันนะครับ เช่น ฝั่งหนึ่งจะเป็นขา 67 69 ฝั่งตรงข้ามของบอร์ดก็จะเป็น 67 69 เหมือนกันนะฮะ หรือ 85 87 อย่างเงี้ยนะฮะ หรือ 100อย่างเงี้ยมี 4 จุดนะครับ มี 4 จุด เพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามการเชื่อมต่อก็จะเป็น 4 จุดเหมือนกันนะอันนี้ก็คือ รายละเอียดปลีกย่อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งนะครับว่า ประโยชน์ของเมาส์คลิกเนี่ย ชี้แล้วคลิกเป็นยังไงนะครับ ก็เฟดกล้องไปเป็น กล้อง2กล้องนะฮะ2จอนะฮะ เฟดจอไปเป็น2จอเพื่อความสะดวก นะลองดูนะครับ ผมนำเมาส์มาชี้ ตรงจุดไหนก็แล้วแต่นะครับตรงจุดไหนก็แล้วแต่ นะ ก็ เราสามารถคลิกเข้าไปใน สื่อที่เรียกว่า เป็นสื่อที่เป็นจุดวัดไฟอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็คือสื่อ One Click นะอย่างเงี้ยนะครับ คลิก1ครั้งนะครับ พอคลิกปุ๊บ เห็นไหมว่า ดูจอบนนะครับ จอบนก็จะลิงก์ไป One Click โดยทันที นะซึ่งใน One Click เนี่ยเราสามารถที่จะ ดูรายละเอียดเมื่อกี้เนี่ยที่ผม นำเมาส์มาคลิกตรงบริเวณตรงจุดนี้ 4 จุดนะครับ พอเข้าไปใน One Click นี่เราจะทำแถบสีไว้ นะเพื่ออะไรครับเพื่อให้แยกแยะได้นะครับว่าสีเนี่ยนะถ้าสีเขียวก็จะ ตรงกับสีเขียว ถ้าสีชมพูก็จะต้องตรงกับสีชมพู ถ้าสีแดงก็ตรงกับสีแดง สีฟ้าก็จะตรงกับขาสีฟ้านะฮะซึ่ง ใน One Click เนี่ยสามารถขยายจุดเชื่อมต่อหรือย่อขยายได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ แถบสีนี่ก็จะ กำหนดตาม ชื่อของขา interposer นะฮะ ว่าสีแดงคือชื่ออะไร สีชมพูคือชื่ออะไร แต่จริงๆแล้วแถบสีเนี่ยนะครับ แถบสีเนี่ย ก็ ถ้านำเมาส์ไปชี้ตรง interposer ก็จะโชว์ สี่ชื่อนี้ให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยก็จะเห็นรอย การเชื่อมต่อไปถึงจุดหมายปลายทางนะฮะเราไม่ต้องคลิกทีละครั้งนะครับ เราคลิกครั้งเดียวอาจจะได้เห็นถึง 4 จุดเลยนะแล้วก็ได้เห็นจนถึงจุดหมายปลายทางเลย ซึ่งสะดวกในการเข้าไปใช้งานแล้วก็เรียนรู้นะฮะเพราะเรายังสามารถคลิกเข้าไปดูวงจรดูไดแกรมเพิ่มเติมได้อีก นะฮะอันนี้ก็คือ สื่อที่เป็นเมาส์ชี้แล้วก็เมาส์คลิกมีคำอธิบายนะฮะอันนี้ จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการเรียนรู้ที่บ้านนะเพราะว่าทุกๆจุดผมก็จะมีคลิปวิดีโออธิบายเพิ่มเติมให้อีกนะ อันนี้คือขอยกตัวอย่างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อย่างจุดนี้นะฮะเนี่ยนำเมาส์ไปชี้แล้วมี 6 ขาตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ พอเราคลิก 1 ครั้ง นะ เห็นไหมก็จะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟใน One Click นะฮะเราก็จะเห็นแถบที่ตรงกับที่เราคลิกนะฮะ แถบต่างๆก็จะวิ่งเข้าไปในขา ที่เห็นนะฮะ เนี่ย เราสามารถดูทั้งจุดวัดไฟจุดอะไรได้มากมาย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับพวกขา interposer เหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเกือบ 85% ถึง 90% เลยทีเดียว จะเป็นเรื่องของภาค baseband นะ โดยเฉพาะภาค baseband เนี่ยก็จะมีเรื่องของเรื่อง สัญญาณนะครับเรื่องของ IMEI โมเด็มเฟิร์มแวร์นะอะไรต่างๆตอนนี้อาจจะมีคนเจอ จุดเดิมๆซ้ำๆในเรื่องของปัญหาของสัญญาณหรือ IMEI นะฮะ แต่ไม่ใช่ทุกจุดนะครับที่ไม่ใช่ทุกๆครั้งว่าจะต้องเป็นจุดนั้นนะครับเพราะว่า เรื่องของสัญญาณเนี่ยมันมี เรื่อง IMEI และโมเด็มเฟิร์มแวร์เนี่ยนะครับ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะฮะที่ บางครั้งมันไม่ได้เป็นปัญหาที่จุดเดิม นะฮะจุดเดิมซ้ำๆนะครับมันมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นจากจุดอื่นๆนะครับเช่นเครื่อง ตกกระแทกหรือโดนน้ำมาหรือปัญหาที่อุปกรณ์ชำรุดเสียหายนะฮะ โดยที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเดิมๆซ้ำๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราสามารถเข้าไปแก้ปัญหาใน One Click ได้นะฮะเพราะว่า หนึ่งเราจะได้เรียนรู้ ทั้งเส้นทางของสัญญาณเส้นทางของไฟเส้น ทางของ ไดอะแกรมอะไรต่างๆนะครับการันตีนะครับว่าละเอียดมากๆนะฮะผม พยายามทำให้ละเอียดแล้วก็ทุกอย่างข้อมูลเนี่ยสามารถอ้างอิงเป็นภาษาไทยให้คนไทยได้ฟังแล้วเข้าใจง่ายที่สุดนะฮะสำหรับสื่อที่เป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายเมาส์คลิก นะฮะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟที่ ปลายทางนะครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างอีกสัก 2-3 จุดนะ จุดไหนนะครับจุดไหนที่เป็นไฟนะฮะ ก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถเข้าไปดูจุดวัดไฟต่างๆได้เลย นะไม่ใช่เฉพาะแค่ จุดที่เป็นสัญญาณนะครับเกี่ยวกับสัญญาณนะฮะ ขอยกตัวอย่างอีกสัก 2-3 จุดนะครับ ตัวอย่างที่เป็นชื่อของไฟแล้วกัน อย่างนี้นะฮะที่เป็นชื่อของไฟเนี่ยนะฮะ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะวิ่งเข้าไปใน One Click ในจุดวัดไฟตรงนี้สำคัญนะครับ เกี่ยวกับภาคสัญญาณโดยตรงเลยนะฮะถ้าไฟชุดนี้ไม่มาเนี่ย ทุกๆระบบจะ ไม่ทำงานอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบไฟเลี้ยงในส่วนของ จุดเริ่มต้นของไฟที่มาจากตัว IC ที่ชื่อ XCVR นะครับเนี่ย IC ตัวนี้ XCVR ตัวนี้ ก็จะเป็น IC ที่ทำหน้าที่ผลิตไฟนะครับ ตัวนี้เป็นภาครับภาคส่งอยู่ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งภายใน XCVR นี้ประกอบด้วยพวก วงจร phase lock loop วงจร prescaler วงจร mod วงจร demod วงจร VCO อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอยู่ใน XCVR หมดนะและที่สำคัญมันเป็น IC ตัวเดียวที่เป็น IC สัญญาณ แต่สามารถจ่ายไฟเลี้ยงออกมาได้นะ เส้นที่เป็นออกจากขา T6 เนี่ย มันจ่ายไฟเลี้ยงออกมาให้กับ PA นะฮะทุกๆตัวนะครับเนี่ยเป็นไฟชื่อนี้นะฮะ RFFELAAUATVIO เนี่ยนะครับ นะฮะจ่ายให้กับตัว Diplexer นะฮะจ่ายให้กับ อุปกรณ์ อื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมทั้ง ตัว Coupler นะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น ETC TIC ตัวนี้นะฮะเป็นตัว IC ตัวนี้จะทำหน้าที่จ่ายไฟหลักไปเลี้ยง PA ต่างๆนะครับนะทุกๆจุดเนี่ยนะครับเกี่ยวกับภาคสัญญาณจะมีไฟจาก IC ตัวนี้จ่ายออกมานะครับนอกจากนั้นเราก็สามารถเข้ามา คลิกดูไดแกรมได้อีกนะฮะคลิกดูไดแกรมประโยชน์ก็คือถ้าเราคลิกไดแกรมเนี่ยนะครับ นะเราก็จะเห็นอีกนะครับว่า IC ตัวนี้ เนี่ยออกจาก IC ตัวนี้นะครับจ่ายไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์ปลายทางมากมายนะฮะ อันนี้ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจเส้นทางนี้มากขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการนำเมาส์ชี้นะฮะแล้วก็มีรายละเอียดที่คลิกเข้าไปในจุดต่างๆนะครับผ่านขาของ Interposer นะฮะ แล้วก็ จุดไหนที่ IC ตัวไหนที่เราไม่มั่นใจหรือเราไม่เข้าใจว่ามันทำหน้าที่อะไรนะฮะเราก็ยังสามารถนำเมาส์ไปชี้ที่ IC ได้นะฮะเห็นไหมฮะว่า IC ที่ผมกำลังกล่าวถึงเนี่ยนะฮะ ไฟออกก็คือไฟที่ชื่อ RFFELAAUATVIO เนี่ยไฟชุดนี้ครับ ไฟชุดนี้ ที่กำลังกล่าวถึงอยู่นี้นะฮะ แล้วก็มีไฟเข้าถึง 3 เส้นทางนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกตัวนะเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเมื่อมันลิงก์เข้าไปแล้วตัวไหนเราจะ ไม่รู้จักมันหรือไม่เข้าใจก็สามารถนำเมาส์ไปชี้แล้วก็ดูคำอธิบายได้นะอย่างไอตัวนี้ DSM เนี่ยนะก็เป็น diversity นะdiversity คืออะไรก็จะมีรายละเอียดเป็นภาษาไทยอธิบายให้อยู่แล้วนะฮะหรือ ETIC เนี่ยนะครับ Envelope Tracking Integrated Circuit เนี่ยตัวนี้ทำหน้าที่จ่ายไฟเลี้ยง PA นะ หรืออุปกรณ์ทุกตัวเกี่ยวกับภาค baseband นะ อุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังคลิกได้นะครับเนี่ยอันไหนที่ บอกว่ามีเมาส์ ชี้แล้วคลิกได้ก็สามารถคลิกได้นะครับลองดูนะฮะคลิกปุ๊บก็จะลิงก์เข้าไปในจุดวัดไฟที่ผ่าน L เหล่านี้ อย่างละเอียดเลยนะฮะเอาเป็นว่าทุกๆจุดลิงก์เข้าไปได้คลิกเข้าไปได้แล้วที่สำคัญเลยนะฮะ คลิกเข้าไปแล้วก็ยังมีวงจรมี ไดอะแกรมมีคลิปวิดีโอให้ดู นะครับ อันนี้สำหรับสมาชิก One Click ตอนนี้โหลดเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับนะแล้วก็หลายๆจุดก็สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอได้นะเอาเป็นว่าทุกจุดเนี่ย ผมจะทำคลิปวิดีโอให้ทุกๆจุดที่มันเป็นประโยชน์และเก็บเกี่ยวความรู้ในงานซ่อมจริงๆนะครับ นะ ตามหัวข้อเลยนะครับตามตัวหนังสือวิ่งเลยนะครับคือถ้าไม่มีเวลานะฮะ ไปเรียนหรือต่อไปนี้เป็นเรื่องยากที่จะ ไปรวมกลุ่มกันเรียนซึ่ง เขาเรียกว่าคลัสเตอร์นะฮะก็คือการรวมคนจำนวนเยอะๆเนี่ยนะก็คงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยคอร์สที่ผมจัดที่ วีเทนก็ต้องยกเลิกไปนะครับเพราะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้แหละเราไม่อยากจะเสี่ยงกับการ ติดโรคนะครับ ติดโรคระบาดโควิดเนี่ยนะก็ต้องหาวิธีการหลีกเลี่ยงให้ได้แล้วก็ ถ้าไม่อยากขาดตอนเรื่องความรู้ก็คงเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งประหยัดมากนะครับปัจจุบันเนี่ยนะ One Click ก็คงจะทราบราคานะครับว่า เริ่มสมัครใหม่เนี่ยเพียงตอนนี้นะครับปรับราคาเป็น600 บาท นะ กับสื่อที่เก็บเกี่ยวความรู้มากมายนะครับ และก็ ยังได้ในส่วนของ การเรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะเมาส์ชี้บนอุปกรณ์เท่านั้นนะครับก็ยังมีเมาส์ คลิกไดแกรมนะที่สามารถคลิกเข้าไปนะจุดเหล่านี้ก็ยังสามารถคลิกเข้าไปในเส้นทางไฟนะอย่างเนี้ยก็คลิกเข้าไปก็ยังมีเส้นทางไฟ วิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟต่างๆได้อีกนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมมากมายนะ แล้วก็ยังมีเมาส์คลิกไดอะแกรมที่เป็นภาค baseband อีก อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นะจุดไหนที่เป็นจุดที่สำคัญสำคัญเนี่ย เราสามารถนำเมาส์ไปคลิกแล้วก็วิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟ และในจุดวัดไฟยังบอกไดอะแกรมบอกวงจรบอกรายละเอียด และยังมีคลิปวิดีโออีกนะครับ เอาเป็นว่าละเอียดมากๆที่สุดแล้วกันนะครับ ที่ฝรั่งเองหรือเมืองจีนเองก็ไม่ได้ทำให้แบบนี้นะในราคานี้นะครับเอาย้ำอีกนิดนะครับสำหรับท่านที่ใกล้ๆจะหมดอายุนะฮะเพียงต่ออายุปีละ 400 นะครับต่ออายุเพียงปีละ 400 อย่าให้ขาดอายุนะครับ ถ้าขาดนี้จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ปีละ 600 โดยทันที และ ถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสื่อผมให้เยอะมากๆแล้วเนี่ยนะครับ ราคามันอาจจะปรับเปลี่ยนตามความสำคัญของสื่อมากขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้นะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่รุ่นเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ